กลับสวัสดีครับกลับมาเจอการแข่งขันสนุกเกอร์ที่ห่างหายไปนานมากเลยนะครับวันนี้ก็กลับมาแข่งขันกับแชมป์ประเทศจีนจากเมืองอู่ฮั่น ตอนนี้เรามีนักพากย์จากเมืองอู่ฮั่นมาด้วยนะครับเป็นภาษาจีนครับ
蒙东叫老啊，你用发拉响。
เขาบอกว่า เขาแข่งขันมาแล้ว50กว่าเกมครับ
你叫阮啥？我你叫不？
ไม่มีใครปราบเขาได้ โอ้โหผมว่าน่าจะปราบยากนะครับเพราะว่าเขามาจากเมืองอู่ฮั่นเมืองอู่ฮั่นนี่เป็นสนุกเกอร์แชมป์โลกที่ เก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ
จริงๆแม่จีจี้แม่งจังอ่ะ
ก็ลงไปแล้วนะครับดูก็มาดูการแทงของเขา
เปรี้ย
โอ้โห ดูลูกครับสวยมาก
มาดูกัน จีจี้มอง
นะครับดู นักพากย์คนนี้เขามาจากเมืองอู่ฮั่นมากับสนุกเกอร์เลยครับมากับแชมป์สนุกเกอร์คนนี้เลยก็มาจัดแข่งขันกับบังไข่ดำแชมป์สนุกเกอร์ล่องหนระดับโลก โอ้โหเขาคนนี้ก็เดี๋ยวผมอยากถามเขาว่า เขาแข่งมาแล้ว เขาแข่งจบเกมนี้เขาจะไปชิงแชมป์ที่ประเทศอะไร
อู่ฮั่น
อ๋อกลับไปที่เมืองอู่ฮั่นใช่ไหมครับ
Yes
อ๋อ
蒙东叫老啊
เขาบอกว่า
เน่งก็ปลิ้ง
ถ้าเขาแทงเกมนี้จบเขาจะไปกินเกาเหลา
จีจี้แม่งเจ๋ง
อ๋อก็อยากกินจิ้งหรีดครับ
หัวมันโถ
หัวมันโถเดี๋ยว
เปรี้ย
ว่าจังไงก็เตะกันตามมาขนาดเขาน่ะเฮ้ยเจ้าอ๋อ เฮ้ยวันนี้กัน
蒙东叫老啊，能见吗喏？
ว่าจังไงมาเตะกันมาสักกันเนี่ย
这个没啦，
เวลาปลามาตั้งแต่ก็ แบบนี้วะ
จีแจ็ค
ไอ้ทุกเตะกันทั้งเตะกันทั้งแล้วก็ตั้งมันจะกันทั้งมั้ง
โมโตโร
วิเราว่าวันนี้ก็มัน
แม่งแม่งอ่ะ
วิกันตั้งkita kita
ชี้เชียวตายใหญ่อ่ะ
wajib ini stefan kan orang sangka ah
ไม่
tit pak aduh kita kau balik kita mulai kita ini mau lah
โมดีโมดีซิงเกโมโล
oh ya kau mesti kita kita kena kapang sadar
ไม่ เยี่ยมมาแกมาสิกิ
eh ruwa la pancing apa
เปียงปิ๊ง
siwang chang kêu đi chúng cái chuyện tí miêu xong rồi sao nữa
เสี่ยวมี
ติดปะร่างจีนแล้วกูเนี่ยครับกลับมาเจอครั้งแข่งนั้นดูท่าของเขานะครับเป็นท่ายากแล้วก็แทงแบบลงมากแล้วก็ลูกจะไม่ติดชิงเลยนะครับเพราะว่าเขาคนนี้วางเกมดีมากครับผม
สีเร็วแล้วแก้วเหมือนหลัง
เขาบอกว่า4ลูกแล้วที่เขายิงลงนะครับ ดูนะครับดูการเล่นของเขาคือตอนนี้เกมทุกอย่างคือตึงเครียดมากครับคือบังก็เล่นไม่ได้เลยนะครับแชมป์สนุกเกอร์อย่างบังไข่ดำที่ประเทศไทยก็เล่นสู้เขายากมากเพราะว่าเขาเป็นนักแข่งระดับประเทศจีนมากๆโอ้โห
ปึ๊ก
ลูกนี้ก็เบิ้ล
นี่ เมซี่
ลูกนี้เบิ้ลแล้วก็ลงนะครับแล้วก็ เนี่ยก็ดู น่าจะยิงลูกไกลมุมฝาเบิร์นมุมฝาโอ้โห ไม่ลง
นี่กิฟอนโมโตร
เอ้ย
นามาเกเก
เครียดเลยลูกนั้นเพราะว่าลูกนั้นเป็นลูกความหวังก็ดูการที่เขาแทงลูกนี้ว่าลูกสุดท้ายเลยครับชิงดำชิงดำ
นี่ เลือว่าลือว่าลือว่า เจ๊ แม่งเจ๊ว่ามันต่อ
โอ้โห ลงไหมลงลงลง ลงครับ เอ้ยลงไม่ลงอ่ะอ๋อลงลงลง อ๋อเนี่ยโอ้โห
เปลี่ย
ยะลงเร็ว
นี่เกียโฟโนเลยเว้ย
โอ้เนี่ย โอ้บังเพจนได้ครับทุกคนไอ้ยาลังกา